จากกรณีพบโครงกระดูกมนุษย์ถูกยัดอยู่ในกระเป๋าเดินทาง วางทิ้งไว้ในร่องน้ำข้างถนน บริเวณถนนสายห้วยใหญ่ ก่อนถึงถนนแยก 331 ฉะเชิงเทราสัตหีบ ประมาณ 1 กิโลเมตร หมู่ 6 ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุด ตำรวจสภ.ห้วยใหญ่ ได้มีการชันสูตรร่วมกับทีมแพทย์ โรงพยาบาลวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหาร ในเบื้องต้นพบว่าโครงกระดูกค่อนข้างจะครบถ้วนทุกส่วน ไม่มีส่วนไหนได้รับความเสียหาย โดยอายุของโครงกระดูกที่พบมีอายุประมาณ 3 เดือน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีการตรวจสอบ DNA และอัตลักษณ์บุคคล เพื่อหาว่าโครงกระดูกคือใคร ต่อมาเวลา 21:30 น.ในวันเดียวกัน ได้มีครอบครัวหนึ่งเดินทางมาจากตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เดินทางมายังบริเวณจุดที่พบโครงกระดูกในกระเป๋า โดยมีนายสุรศักดิ์จำปาทอง อายุ 37 ปี ให้ข้อมูลว่าพี่ชายแท้ๆ คือนายศิริศักดิ์เฟื่องสูงเนิน อายุ 56 ปีได้หายสาบสูญไป ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2567 รวมเป็นเวลากว่าเกือบ 3 เดือนเต็ม และได้ไปแจ้งความคนหายไว้ที่สภ.สัตหีบ เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2567 นายสุรศักดิ์เล่าว่าพี่ชายมีอาชีพเป็นช่างทาสี ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และไม่สามารถติดต่อได้ โดยพยายามออกตามหาแต่ก็ยังไม่พบ และยิ่งไปกว่านั้น เคยมีคนโทรไปบอกพี่เขย ประมาณว่าพี่ชายไปเสียชีวิตที่ต่างจังหวัด ก็รู้สึกแปลกใจ พยายามตามหาก็ไม่เจอ จนกระทั่งเห็นบนโลกโซเชียลว่ามีการไลฟ์สด เจอโครงกระดูกมนุษย์ในกระเป๋าเดินทาง จึงได้รีบเดินทางมาดู นายสุรศักดิ์ยังเล่าต่ออีกว่าพี่ชายเป็นคนรูปร่างผอม จนเนื้อหุ้มกระดูก สูงประมาณ 170 เซนติเมตร และเป็นคนชอบดื่มเหล้าขาว ส่วนสาเหตุที่พี่ชายหายไป ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุใด พยายามติดต่อก็ติดต่อไม่ได้ ส่วนตัวเชื่อว่าพี่ชายถูกฆาตกรรม แต่ก็ไม่แน่ใจว่าโครงกระดูกจะใช่ร่างของพี่ชายหรือไม่ ในเบื้องต้นตำรวจได้เชิญตัวนายสุรศักดิ์ไปให้ข้อมูลที่โรงพักสภ.ห้วยใหญ่ แต่ในระหว่างที่กำลังสอบถามข้อมูล ตำรวจมีการประสานสอบถามไปยังนายจ้าง และเพื่อนร่วมงาน ได้รับการยืนยันว่าเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน มีคนเห็นนายศิรศักดิ์ที่มีการแจ้งบุคคลสูญหาย ขี่รถจักรยานยนต์อยู่แถวย่านกิโล10 อำเภอสัตหีบ ซึ่งทางญาติๆก็ขอกลับไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก่อน ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ และจะกลับมาให้ข้อมูลกับตำรวจอีกครั้ง
ที่สัตหีบเนี่ย น่าจะ
แต่ถ้าสมมติว่าอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า
4-5ปี 2-3 ปีแหละ
โครงกระดูกที่เราเจอเนี่ยคือพี่ชายพี่หรือเปล่าแต่ถ้าเป็นพี่ชายพี่เนี่ยพี่คิดว่าพี่ชายโดนอะไร
ผมน่าจะโดนฆาตกรรมแหละ
อ๋อมั่นใจ
ครับ
เพราะ ไม่คิดยังไงก็ถ้าเจอสภาพนี้ก็ถูกฆาตกรรมแน่นอน
ใช่เพราะว่า ถ้าเสียเองไม่น่าจะ
อยู่แบบเนี้ยนะ
ครับ เพราะใส่เขาเอาใส่กระเป๋ามาใช่ไหม
มีความสงสัยว่าเป็นใคร